แฟนวอลเลย์บอลคนไทยทำถึงเล่นเอาสตาร์ลูกยางบราซิล ถึงกับน้ำตาซึม ต้องพกของขวัญจากคนไทย เป็นของนำโชคติดตัว งานนี้เล่นเอาชาวบราซิลแห่ชื่นชมกองเชียร์ไทย มีไม่กี่ประเทศที่มีวัฒนธรรมการเชียร์แบบนี้ แล้วคนไทยให้อะไรเป็นของขวัญแก่นักกีฬาบราซิล ติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ถือเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ที่แฟนคลับไทยทำให้นักกีฬาจากบราซิล อย่างโรซามาเรียถึงกับน้ำตาซึมนะครับ ไม่นึกว่าคนไทยอย่างเราจะมาใส่ใจพวกเขาขนาดนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางโรซามาเรีย นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติบราซิล ได้อัดคลิปบอกเล่าเรื่องราวเอาไว้ใน Facebook ของเธอ โดยที่เธอนะครับเล่าว่าทันทีที่เธอเดินทางมาที่กรุงเทพ ก็มีแฟนคลับคนไทยคนหนึ่งนะครับ มอบถุงผ้าให้เธอ เพื่อเป็นของขวัญนะครับ ซึ่งถุงผ้าดังกล่าวก็มีการสกรีนลายผ้านะครับ เป็นรูปของเธอที่ทำเป็นตัวการ์ตูนดิสนีย์ เธอบอกนะครับว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ย เธอก็มองว่ามันน่ารักดี แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เธอถึงกับต้องพกถุงผ้าใบนี้นะครับ ติดตัวเวลาที่ไปซ้อม ไม่ต่างจากกระเป๋านำโชคนะครับ เนื่องจากว่าเธอสังเกตเห็นว่าถุงผ้าดังกล่าว สามารถพลิกกลับเอาด้านในออกมาด้านนอกได้ โดยที่ด้านในนะครับมีการสกรีนเป็นรูปคุณยายของเธอ ยืนกอดกับเธอนะครับ ซึ่งคุณยายของเธอชื่อว่ามาเรีย ทีนี้ผมขอให้ข้อมูลอีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือนักกีฬาวอลเลย์บอลคนนี้เนี่ยชื่อโรซามาเรียใช่ไหมครับ ทีนี้คำว่าโรซาเนี่ยเป็นชื่อของคุณย่าของเธอ และคำว่ามาเรียนะครับก็เป็นชื่อของคุณยายของเธอ แล้วเธอก็เป็นคนที่รักครอบครัวมาก โดยเฉพาะคุณยายของเธอที่ค่อนข้างสนิทกันเป็นพิเศษ เธอบอกนะครับว่าเธอไม่อยากจะร้องไห้ เพราะว่าต้องไปซ้อมแล้ว แต่ว่าเธอรักคุณยายของเธอมาก และกระเป๋าใบนี้ก็น่ารักมาก เอาละครับและเรื่องราวของกระเป๋าผ้านะครับ ที่เป็นของฝากจากแฟนวอลเลย์บอลไทยเนี่ยทางสื่อของทางบราซิลนะครับ ก็มีการตีแผ่เรื่องนี้ด้วย โดยที่ทางสื่อบราซิลนะครับ ให้ข้อมูลว่าโรซาเป็นชื่อย่าของเธอ และมาเรียเป็นชื่อยายของเธอ คุณยายมาเรียอายุ 94 ปี และเป็นหนึ่งในผู้กระตุ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ ในเวิลด์คัพที่ไทย โรซามาเรียมีช่วงเวลาที่ดีเป็นพิเศษจากแฟนๆ กระเป๋าที่มีภาพเหมือนของคุณยายมาเรีย ซึ่งเป็นกำลังใจของเธอตลอดการแข่งขัน เอาละครับ และนี่ก็คือบทความจากสื่อของบราซิล กับเรื่องราวดีๆนะครับ ที่แฟนกีฬาชาวไทยเนี่ยทำหรือว่าให้ความใส่ใจกับนักกีฬาชาวบราซิล ที่เป็นแขกบ้านแขกเมืองของเรานะครับถึงแม้ว่าเรื่องราวตรงนี้จะเป็นเรื่องราวเล็กๆนะครับ แต่ว่ามันยิ่งใหญ่มากในความรู้สึกของชาวบราซิล ที่เห็นข่าวนี้ถึงกับตื่นเต้นนะครับ และออกมาชื่นชมกองเชียร์ไทย ที่ทำถึงทำดีนะครับ จนชาวบราซิลเนี่ยเขาปลื้มกันหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวนักกีฬาเองนะครับรวมไปถึงแฟนกีฬาชาวบราซิลแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นนะครับสำหรับตอนนี้นะครับในขณะที่ผมนั่งทำคลิปอยู่นี้ ผลการแข่งขันระหว่างญี่ปุ่นกับตุรกีในรอบรองชนะเลิศก็ปรากฏผลออกมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นทางตุรกีที่ชนะญี่ปุ่นไป 3-1 เซต ก็เล่นเอาสาวๆทีมญี่ปุ่นนะครับ ถึงกับน้ำตาตกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเจอกับตุรกีนี่โอ้โหนักกีฬาตุรกีแต่ละคนนะครับกำลังพีค ไม่ว่าจะเป็นวากัสหรือว่าคาราเคิร์ตในขณะที่อีกคู่นะครับการแข่งขันระหว่างบราซิลกับอิตาลีเพิ่งจบเซตแรกไปนะครับ ก็ปรากฏว่าทางอิตาลีเนี่ยเป็นฝ่ายขึ้นนำบราซิลไปก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนนะครับ แต่ผมเนี่ยแน่นอนว่าเชียร์ทีมบราซิลนะครับ ถ้าหากว่าไม่นับทีมชาติไทยนะ เพราะว่าบราซิลเนี่ยเป็นรองแชมป์มานานเกินไปแล้ว ก็น่าจะถึงเวลาเสียที อ่ะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวบราซิลกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนแรกก็กล่าวถึงการมอบของขวัญให้กับนักกีฬาบราซิลนะครับว่ามันคือการแสดงให้เห็นว่าคุณมีคุณค่าต่อพวกเขามากแค่ไหน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเราด้วยการชื่นชมคือรูปแบบหนึ่งของการเคารพผู้อื่น แล้วแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบราซิล มาที่มุมมองต่อมานะครับกล่าวว่าช่างเป็นความรู้สึกที่งดงามมาก มันสวยงามอย่างเหลือเชื่อ คุณลองพกติดตัวดูสิ รับรองว่าคุณจะต้องโชคดีอย่างแน่นอน มาที่มุมมองต่อมาครับ กระเป๋าที่เป็นของขวัญสวยมาก คุณสมควรได้รับมันแล้ว มีเพียงประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ที่มีวัฒนธรรมการให้ของขวัญแบบนี้ มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับกล่าวว่านอกจากคุณจะสวยและมีความเป็นมิตร คุณยังรักครอบครัวอีกด้วย ส่วนแฟนคลับก็น่ารักและใส่ใจมาก มันเป็นของขวัญที่แปลกใหม่สวยงาม ฉันเชียร์เธออยู่นะ เข้มแข็งใจเย็นๆและตั้งสติไว้ มาที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับกล่าวว่าของขวัญสวยงามและล้ำค่ามาก คุณสมควรได้รับความรักแบบนี้แล้ว ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม เพราะว่าคุณใส่ใจแฟนๆด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่มีความเย่อหยิ่ง และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้คุณสวยงาม ต่อมาเลยครับบอกว่าของขวัญของคุณสวยงามมาก และมันก็ถูกสร้างขึ้นด้วยความรักและความคิดถึงอย่างมากมาย มาที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวบราซิลนะครับกล่าวไว้ว่าประเทศไทยคือบ้านหลังที่สองของบราซิล ของขวัญนั้นก็เป็นอะไรที่สวยงามและอ่อนโยนจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม คุณรักคุณยายของคุณจริงๆ ต่อมาเลยครับกล่าวว่ามันวิเศษมากที่คุณได้รับของขวัญอย่างมากมาย คุณได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอย่างมากมาย แม้ว่าจะอยู่คนละซีกโลก ต่อมานะครับกล่าวถึงคนไทยว่าฉันดีใจที่สาวๆเหล่านี้ได้รับการยกย่อง ขอบคุณประเทศไทยสำหรับความเห็นอกเห็นใจและความเคารพแก่พวกเธอ ต่อมาเลยครับกล่าวถึงโรซามาเรียว่าเธอคือนักวอลเลย์บอลบราซิลที่ชาวไทยชื่นชอบมากที่สุดเป็นอันดับ2รองจากกาบี้เธอจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองกันนะหลังจากการโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในสนาม ต่อมาเลยนะครับกล่าวว่าของขวัญชิ้นนี้มันคือสิ่งที่สวยงามมันทำให้คุณร้องไห้เลยอาเมนเพื่อของขวัญที่สวยงามอาเมนเพื่อบราซิล มุมมองต่อมาเลยครับฉันดีใจที่เธอโชว์กระเป๋าพร้อมกับพกติดตัวไปซ้อมตามที่สัญญาไว้ถ้าหากว่าเธอสามารถคว้าแชมป์โลกได้ฉันหวังว่าเธอจะอุทิศรางวัลนี้ให้กับคุณยายของเธอ ต่อมาครับกล่าวถึงแฟนคลับชาวไทยว่าความรักที่สวยงามของแฟนคลับเหล่านี้ช่างพิเศษจริงๆมันเยี่ยมไปเลยโรซามาเรียความรักของหลานสาวเป็นสิ่งพิเศษเสมอมันสวยงามและความรักของคุณยายก็ช่างวิเศษเหลือเกิน คนต่อมาเลยครับช่างเป็นของขวัญที่งดงามจริงๆฉันชอบมากมันเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดมันเป็นกำลังใจให้เธอได้อย่างดีนี่แสดงว่าพวกเขาใส่ใจคุณขอให้โชคดีสำหรับนักกีฬาทุกคน ต่อมาครับกล่าวว่ามันสวยงามมากและถือเป็นเรื่องดีที่ได้รับการยอมรับนอกประเทศบราซิล และมันจะนำโชคลาภเข้ามาด้วย ต่อมานะครับกล่าวว่าว้าวฉันรู้เลยว่าคุณคงซาบซึ้งกับใบหน้าเล็กๆของคุณยายขนาดไหน เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของคนไทยที่เข้ามาร่วมแจมในเพจของบราซิลนะครับโดยที่คนนี้กล่าวปิดท้ายว่าเวลาที่นักวอลเลย์บอลสาวไทยไปแข่งที่บราซิลเราจะเห็นได้ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลนั้นพร้อมใจกันเชียร์และให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลสาวไทยแบบอบอุ่นมากดังนั้นนี่คือสิ่งที่คนไทยตอบแทนกับทีมชาติบราซิลเมื่อคุณมาอยู่ในประเทศไทยทีมบราซิลจะได้รู้สึกว่ากำลังเล่นกีฬาอยู่ในบ้านของตัวเอง เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างแฟนกีฬาชาวไทยนะครับกับนักกีฬาทีมชาติบราซิลที่ผมนะครับนำมาฝากกันในวันนี้ เอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมคงต้องขอตัวไปเชียร์กีฬาก่อนนะครับไม่รู้ว่าผลการแข่งขันสุดท้ายและจะออกมาหน้าไหนนะครับและคู่ชิงจะเป็นใครระหว่างตุรกีกับบราซิลหรือว่าอิตาลีเอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ